ป้ามาเลยค่ะพี่น้อง ใครอยู่ใกล้แวะมานะคะแต่บ่รู้หรอกค่ะเพราะแม่ไม่ค่อยได้ออกเงินน้ำเขาเนาะ แม่เป็นผู้กินที่ดี เออจะจะเสียเงินเฉพาะกับพี่กายใช่ไหม
เซเว่นแม่
อันนี้คือลูกสาวนะคะ
ไม่ค่อยมีลูกชาย
เออไม่มีลูกชาย ลูกชายเนี่ยเป็นเซเว่นเด็กเซเว่นนี่น้ำจิ้มพี่เมย์ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมพี่เมย์ปั่นพริกเฉยๆใช่ไหม
ปรุงแล้วค่ะส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอเสร็จแล้วเหรอนี่
ปรุงอีก
อ๋อแต่กลิ่นมันแต่บ่รู้หรอกค่ะเพราะแม่ไม่ค่อยได้ออกเงินน้ำเขาเนาะ แม่เป็นผู้กินที่ดี เออจะจะเสียเงินเฉพาะกับพี่กายใช่ไหม
เซเว่นแม่
กินหมูห้ากิโลแล้วแม่
อันนี้ห้ากิโลเหรอปกติเรากินเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรออ๋อคือโก
ธรรมดาแล้วแม่
อันแม่แม่อ่อนชอนครับ แม่ใจบอกว่าถ้าจะซื้อขนมเค้กมาให้ก็ ก็ไม่รู้ว่าพวกเธอชอบกินหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นวันนั้นส้มถุงหนึ่งเนี่ยแม่เอาไปที่บ้านยังอ่ามีประโยชน์มากเลยนะคะ กินหมูสามชั้นก็มันหมู
เป็นไขมันดี
นะคะไขมันดีใช่ไหมลูกไขมันดีใช่ไหมลูก
ชั้นเป็นไขมันดีค่ะ
โอ้ แต่บ่รู้หรอกค่ะเพราะแม่ไม่ค่อยได้ออกเงินน้ำเขาเนาะ แม่เป็นผู้กินที่ดี เออจะจะเสียเงินเฉพาะกับพี่กายใช่ไหม
เซเว่นแม่
มันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ อร่อยที่ได้กินเพราะว่าเขาซื้อมาให้นะคะ อันนี้ก็ได้กินต้องขอบคุณคุณแม่ใจจากกองคลังนะคะ สนับสนุนมีประโยชน์มากเลยนะคะ กินหมูสามชั้นก็มันหมู
เป็นไขมันดี
นะคะไขมันดีใช่ไหมลูกไขมันดีใช่ไหมลูก
ชั้นเป็นไขมันดีค่ะ
โอ้ ไปซื้อที่ร้านคนเราสิบยี่สิบคนคงไม่พอนะคะ หมดสองพันใช่ไหมคะ
สองพันไม่พอ
สองพันไม่พอถ้าไปกินที่ร้านก็เลยต้องทำเองนะคะ
ช่วงนี้กินหมูห้ากิโลแล้วแม่
อันนี้ห้ากิโลเหรอ ปกติเรากินเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรอ อ๋อคือโก
ธรรมดาแล้วแม่
อันแม่พวกเราแล้วก็น้องต้องอีกคนหนึ่งผู้น่ารักนะคะ ผู้ที่สูญเสียคุณพ่อไปแต่เป็น อันนี้คือลูกสาวหลานสาวหลานสาวไม่ใช่ลูกสาว เริ่มใหม่ก่อนนะตัวนี้นะ เออ อันนี้คือวันนี้เมนูของเราก็คือ เอ่อหมูหมูผักอีกแล้วนะคะต้องกันนะคะ เป็นผัก เขาเรียกอะไรนะพี่เมย์ออร์แกนิกบะ
จ้า
ใช่ไหมกรอบนะคะนี่ค่ะดูซินี่ค่ะ อ๋อน่ากินเนาะพี่กรณ์มันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ อร่อยที่ได้กินเพราะว่าเขาซื้อมาให้นะคะ อันนี้ก็ได้กินต้องขอบคุณคุณแม่ใจจากกองคลังนะคะ สนับสนุนอ่า อาหารที่อร่อยนะคะ เด็กๆเขาก็จะซื้อมาทำเองถ้าไปซื้อ นี่พูดไขมันดีเห็นไหมหุ่นเขาดี
ไขมันดี
อันนี้หล่อนก็กำลังจะลดหุ่นนะคะ
ใช่
เออ
ไม่ได้ค่ะแล้วเอาไข
อะไรนะ
มันเดียว
กินแบบนี้พูดไขมันดีเห็นไหมหุ่นเขาดี
ไขมันดี
อันนี้หล่อนก็กำลังจะลดหุ่นนะคะ
ใช่
เออ
ไม่ได้ค่ะแล้วเอาไข
อะไรนะ
มันเดียว
กินแบบนี้ลูกชายก็มีกกนะ
กบ
มีกกกับ เออ แล้วก็ลูกชายด้า สาวๆก็เตรียมเมนูที่อร่อยนะคะ รอทานพร้อมกันนะคะ เป็นผัก เขาเรียกอะไรนะพี่เมย์ออร์แกนิกบะ
จ้า
ใช่ไหมกรอบนะคะนี่ค่ะ ดูสิคะนี่ค่ะ อ๋อน่ากินเนาะพี่กรณ์แสจมูกขนาดเลย โอ้สุดยอด โอ้ผัก
กินหมูห้ากิโลนะแม่
ใช่วันนี้
อันนี้ห้ากิโลเหรอ ปกติเรากินเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรออ๋อสุด
ไม่ธรรมดาแล้วแม่
สุดเนาะ อันแม่กันนะคะ เป็นผัก เขาเรียกอะไรนะพี่เมย์ออร์แกนิกบะ
จ้า
ใช่ไหมกรอบนะคะนี่ค่ะ ดูสิคะนี่ค่ะ อ๋อน่ากินเนาะพี่กรณ์แม่อ่อนชอนครับ แม่ใจบอกว่าถ้าจะซื้อขนมเค้กมาให้ก็ ก็ไม่รู้ว่าพวกเธอชอบกินหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นวันนั้นส้มถุงนึงเนี่ยแม่เอาไปที่บ้านยังไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาหมูใส่นิดนึงกินหมูก็ได้มีประโยชน์อยู่
แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยลดใช่ไหม
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้ค่อยลด
วันนี้เราก็กินไปก่อนนะ
อันนี้ขั้นตอนและวิธี วิธี อ่ามีประโยชน์มากเลยนะคะ
มันก็เด็ดกินอ่ะทีละสองสามใบมันก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
กินหมูสามชั้นก็มันหมู
เป็นไขมันดีค่ะ
นะคะไขมันดีใช่ไหมลูกไขมันดีใช่ไหมลูก
สามชั้นเป็นไขมันดีค่ะ
โอ้ เริ่มใหม่ก่อนนะตัวนี้นะเอออันนี้คือวันนี้เมนูของเราก็คือ หมูหมูผักอีกแล้วนะคะ
กินหมูห้ากิโลนะแม่
ใช่วันนี้
อันนี้ห้ากิโลเหรอ ปกติเรากินเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรออ๋อสุด
ไม่ธรรมดาแล้วแม่
สุดเนาะ อันแม่ มาเรากินกันนะคะ ผักทำไมสวยจังเนอะ
ผักเก็บมาสดๆค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ของพี่เป้าตรงค่ะ
เริ่มใหม่ก่อนนะตัวนี้นะเอออันนี้คือวันนี้เมนูของเราก็คือ หมูหมูผักอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ดู
คนปลูกเยอะเลยแม่
โอ้ยลูกสาวอยู่ไอ้นั่นเดี๋ยวเราไว้ให้แม่ต้นหนึ่งนะคะลูก
ต้นหนึ่งเหรอแม่
เออ ลูกชายก็มีกกนะ
กบ
มีกกกับ เออ แล้วก็ลูกชายด้า สาวๆก็เตรียมเมนูที่อร่อยนะคะ รอทานเพราะลูกชายก็มีกกนะ
กบ
มีกกกับ เออ แล้วก็ลูกชายด้า สาวๆก็เตรียมเมนูที่อร่อยนะคะ รอทานเพราะแผ่จมูกขนาดเลย โอ้สุดยอด โอ้นี่พูดไขมันดีเห็นไหมหุ่นก็ดี
ไขมันดีค่ะ
อันนี้หล่อนก็กำลังจะลดหุ่นนะคะ
ใช่ไม่ลดไม่ได้ค่ะแล้ว
เออ
ภัยอันตรายจะมาเยือน
อะไรนะ กินแบบเว่นเซเว่นเด็กเซเว่นนี่น้ำจิ้มพี่เมย์ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมพี่เมย์ปั่นพริกเฉยๆใช่ไหม
ปรุงแล้วค่ะส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอเสร็จแล้วเหรอนี่
ปรุงอีก
อ๋อแต่กลิ่นมันเว่นเซเว่นเด็กเซเว่นนี่น้ำจิ้มพี่เมย์ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมพี่เมย์ปั่นพริกเฉยๆใช่ไหม
ปรุงแล้วค่ะส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอเสร็จแล้วเหรอนี่
ปรุงอีก
อ๋อแต่กลิ่นมันมันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ อร่อยที่ได้กินเพราะว่าเขาซื้อมาให้นะคะ อันนี้ก็ได้กินต้องขอบคุณคุณแม่ใจจากกองคลังนะคะ สนับสนุนเพราะว่า ดู
คนปลูกเยอะเลยแม่
โอ้ยลูกสาวอยู่ไอ้นั่นเดี๋ยวเอาไว้ให้แม่ต้นหนึ่งนะคะลูก
ต้นหนึ่งเหรอแม่
เออพวกเราแล้วก็น้องตองอีกคนหนึ่งผู้น่ารักนะคะผู้ที่สูญเสียคุณพ่อไปแต่เป็น อันนี้คือลูกสาวหลานสาวหลานสาวไม่ใช่ลูกสาวเซเว่นเซเว่นเด็กเซเว่นนี่น้ำจิ้มพี่เมย์ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมพี่เมย์ปั่นพริกเฉยๆใช่ไหม
ปรุงแล้วค่ะส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอเสร็จแล้วเหรอนี่
ปรุงอีก
อ๋อแต่กลิ่นมัน
ค่ะ
หนูชอบไหมคะ อ่าลูกสาวอีฉันนะแล้วก็นี่ก็ลูกสาวอีกคนนึง
เป็นเมนูที่ชอบมาก
จะแม่ คุณแม่ลูกดก ส่วนมากนะไม่ใช่แม่
เพราะว่ามันถูกมัน
ป้ามาเลยค่ะพี่น้อง ใครอยู่ใกล้แวะมานะคะเว่นเซเว่นเด็กเซเว่นนี่น้ำจิ้มพี่เมย์ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมพี่เมย์ปั่นพริกเฉยๆใช่ไหม
ย่า
ปรุงแล้วค่ะส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอเสร็จแล้วเหรอนี่
ปรุงอีก
อ๋อแต่กลิ่นมันพวกเราแล้วก็น้องตองอีกคนหนึ่งผู้น่ารักนะคะผู้ที่สูญเสียคุณพ่อไปแต่เป็น อันนี้คือลูกสาวหลานสาวหลานสาวไม่ใช่ลูกสาวอ่า อาหารที่อร่อยนะคะเด็กๆเขาก็จะซื้อมาทำเองให้ไปซื้อเลี้ยงนะคะลูกเลี้ยงแม่นะคะมันดีอย่างนี้เองนะคะมีลูกเยอะนะคะนี่แล้วก็จะมีผักนะคะส่วนประกอบนี่ค่ะหม้อ เด็กๆก็จะลูกพวกเราแล้วก็น้องตองอีกคนหนึ่งผู้น่ารักนะคะผู้ที่สูญเสียคุณพ่อไปแต่เป็น อันนี้คือลูกสาวหลานสาวหลานสาวไม่ใช่ลูกสาวลูกชายก็มีกกนะ
กบ
มีกกกับ
มีกลางมีปลาย
เออแล้วก็ลูกชายด้า
มีเสร็จ
สาวๆก็เตรียมเมนูที่อร่อยนะคะรอทานพอไปเรื่อยๆแล้วก็เอาหมูใส่นิดนึงกินหมูก็ได้มีประโยชน์อยู่
แต่ แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยลดใช่ไหม
เออพรุ่งนี้ค่อยลด
วันนี้เราก็กินก่อนนะ
อันนี้ขั้นตอนและวิธี วิธี มาเรากินกันนะคะผักทำไมสวยจังเนอะ
ผักเก็บมาสดๆค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ของพี่เป้าตรงข้าม
ไปซื้อที่ร้านคนเราสิบยี่สิบคนคงไม่พอนะคะหมดสองพันใช่ไหมคะ
สองพันไม่พอค่ะถ้าไปกินที่ร้าน
สองพันไม่พอถ้าไปกินที่ร้านก็เลยต้องทำเองนะคะ
พรุ่งนี้
ควรนะคะภาษาอีสานเนาะภาษาไทยไม่รู้ว่าอะไรนะคะก็คั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละไปเรื่อยๆแล้วก็เอาหมูใส่นิดนึงกินหมูก็ได้มีประโยชน์อยู่
แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยลดใช่ไหม
เออพรุ่งนี้ค่อยลด
วันนี้เราก็กินก่อนนะ
อันนี้ขั้นตอนและวิธี วิธี เริ่มใหม่ก่อนนะตัวนี้นะเอออันนี้คือวันนี้เมนูของเราก็คือ
หมูห่อผัก
หมูหมูผักอีกแล้วนะคะนี่พูดไขมันดีเห็นไหมหุ่นเขาดี
ไขมันดีค่ะ
อันนี้หล่อนก็กำลังจะลดหุ่นนะคะ
ใช่ไม่ลดไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
เออ
ภัยอันตรายจะมาเยือน
อะไรนะ กินแบบมันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะอร่อยที่ได้กินเพราะว่าเขาซื้อมาให้นะคะอันนี้ก็ได้กินต้องขอบคุณคุณแม่ใจจากกองคลังนะคะสนับสนุน เริ่มใหม่ก่อนนะตัวนี้นะเอออันนี้คือวันนี้เมนูของเราก็คือ
หมูห่อผัก
หมูหมูผักอีกแล้วนะคะ
มันจุ่มลงไปน้ำ
ป้ามาเลยค่ะพี่น้อง
กระป๋องแย่นะเธอ
ใครอยู่ใกล้แวะมานะคะควรนะคะภาษาอีสานเนาะภาษาไทยไม่รู้ว่าอะไรนะคะก็คั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละอ่า อาหารที่อร่อยนะคะ เด็กๆเขาก็จะซื้อมาทำเองให้ไปซื้อ อันนี้คือลูกสาวนะคะ
ไม่ค่อยมีลูกชาย
เออไม่มีลูกชาย ลูกชายเนี่ยแสจมูกขนาดเลย โอ้สุดยอด โอ้นี่พูดไขมันดีเห็นไหมหุ่นเขาดี
ไขมันดีค่ะ
อันนี้หล่อนก็กำลังจะลดหุ่นนะคะ
ใช่ไม่ลดไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
เออ
ภัยอันตรายจะมาเยือน
อะไรนะ กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาหมูใส่นิดนึง กินหมูก็ได้มีประโยชน์อยู่
แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยลดใช่ไหม
พรุ่งนี้ค่อยลด
เออพรุ่งนี้ค่อยลด
วันนี้เราก็กินก่อนนะ
อันนี้ขั้นตอนและวิธี วิธี โอ้เขากระซอบหลานฉันบุญลูกค้าใส่สองคนเขาบังดู ไขมันดีนะคะ อันนี้คือมือน้ำจิ้มนะคะ ไขมันดีนะ เออต้องให้คนโอ้เขากระซอบหลานฉันบุญลูกค้าใส่สองคนเขาบังดู ไขมันดีนะคะ